ตอนนี้เราก็พามาที่หลังร้าน Bucolic แล้วนะคะ ก็ตอนตรงนี้จะเป็น top view เลยนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยถ้าใครที่มาทาน ในคาเฟ่ Bucolic เนี้ยก็จะต้องมาหลังร้านนะคะ แต่ว่าต้องสั่งเครื่องดื่มหรืออาหารเขาก่อนนะคะ ถึงจะเข้ามาได้ แล้วก็จะให้ดู viewpoint ที่เป็น the must ของที่นี่นะคะ
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까?
ร้านคาเฟ่ต่อมาที่เราพามานะคะ ก็คือชื่อว่า Rabbit Rabbit Cafe นะคะ ก็อยู่ในโรงแรม Rap Rapris อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวพาชมเลยว่าตรงนี้บรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็แต่งตัวยังไง ถ่ายรูปยังไง จุดไหนที่น่าถ่ายนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away.
ตรงนี้น่านั่งเล่นมากนะคะ อากาศเย็นๆ สบายๆนะคะ ก็นั่งเล่นสวยๆ
가 서 melt your heart.
เป็นซุ้มๆนะคะ
조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 Just like shining star. 서로 바라보는 이곳 I will always by your side. Sunny day you make my dream.
คาเฟ่ต่อไปก็จะพามาที่นี่เลยค่ะ ชื่อว่า L ค่ะ อี แอล ค่ะ ไม่ใช่ L นะคะ L ค่ะ ก็เก๋ๆค่ะ เล็กๆ แต่ว่าขนมอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูขนมค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจุดถ่ายรูปก็คือด้านหน้านี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสีขาวก็แนะนำแต่งตัวสีสันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็จุดนี้ก็ก็สวยนะ ไปนั่งตรงเก้าอี้อะค่ะ เดี๋ยว ไปถ่ายรูปกัน อ้อ จะบอกว่า แล้วที่นั่งก็คือตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้างหลังกำลังทำ น่าจะเป็นเหมือนรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว้างมาก แล้วก็วิวเขาได้เลยนะ ค่ะ ก็ มาเลยค่ะ แต่งตัวมาเลย เอาแบบว่าจัดๆเลยก็ได้
ก็มาแล้วค่ะ
พิมพ์ถือให้หน่อย
อุ้ยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
จะอัด
นี่อัดอยู่ค่ะ
Oh my
ใช่ค่ะ แอร์โฮสเตสสาวหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ มีดจะหกตกหมดค่ะ ความแน่เลยค่ะ เอาไปค่ะ เชิญค่ะ ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ป้าป้าได้อยู่อีกอีกได้ได้
Because I'm here to give my heart to you. Yeah.
นี่อัดอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ แอร์โฮสเตสสาวหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ มีดจะหกตก